ถึงแล้วบ้านรักไทย โอ้เมื่อยมากขับรถเมื่อยมาก โอ้ยทำไมวิวดีจังอ่ะ แต่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะนอนที่ไหนวันเนี้ย เพราะว่าที่พักแบบดีเยอะเลยอ่ะ สวยจัง มีเรือด้วยนะเนี่ย มีเรือด้วย สวยเชียว ขนมเป็นชีสเค้กแล้วก็มีชาด้วย กับบรรยากาศของบ้านรักไทย ไปเดินดูว่าเขามีอะไรขายบ้างนะ ก็ขายอย่างที่เราเห็นนะจ๊ะ ก็จะมีบ๊วยชา ส่วนใหญ่จะเป็นบ๊วยเป็นชา นมถั่ว พิสตาชิโอ อัลมอนด์ อันนี้เป็นร้านเช่าชุดแล้วเขาก็ขายชุดจีนด้วยนะ เป็นทานตะวัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เป็นชา มีน้ำผึ้งบ๊วย ก็มีพวกถ้วยชามถ้วยชา น่ารักเหมือนกันนะนี่ ตุ๊กกิ๊บ ชิมไวน์ฟรีด้วยนะ มีไวน์ฟรีด้วย ก็เป็นจีนๆก็มีร้าน
ยังรอวันที่เธอกลับมาโคจรวนมา ให้ฉันนั้นได้รักเธอ กลับมาแก้ไขเรื่องราวที่เคยทำให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตา
ยังรอคอยปาฏิหาริย์หากมันเป็นจริงขึ้นมาจะลบรอยแผลที่เธอนั้นยังค้างคา จะไม่ปล่อยเมื่อเธอไปอีกแล้วถ้าเธอกลับมารักกัน